เอาละครับผมก็สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในหน้าของ Google Play Store นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมมีเกมนะครับที่แปลกๆมาแนะนำนะครับ ระบบการเล่นนะครับก็จะไม่แปลกนะครับ แต่มันแปลกที่ตัวละครครับ ก็พิมพ์ตามผมเลยครับ ชื่อเกมว่า Flappy 2 นะครับ หรือถ้าออกเสียงเป็นตัวเต่าก็ Flappy ตู่นั่นเองนะครับผม
Flappy 2.
ครับเราก็ไปดูนะครับว่ารายละเอียดเกมนะมีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับ ที่เห็นคร่าวๆเลยนะครับ เหมือนจะไม่ได้มีแค่ด่านเดียวนะครับ มีค่อนข้างที่จะหลากหลายด่านเลยนะครับ นี่ อุ้ยมีตัวละครด้วย ตัวละครโคตรเยอะนะครับ อย่างนี้ก็แฟบบี้ตู่และผองเพื่อนดีกว่านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคำอธิบายเกมกันเลยนะครับ เป็นเกมง่ายๆที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย อ๋อโอเคครับ ก็มีการสุ่มด่านนะครับผมไม่ใช่มีแค่ด่านเดียวนะครับ โอเคครับนี่นะ เกมเปิดตัวเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 63 นะ ปีที่แล้วนะครับ โอเคครับผมก็โหลดมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับว่าตอนที่มันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการติดตั้งตัวเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาของตัวเกมก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของตัวละครก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่ครับตัวแรกนะครับ ชื่อว่าโต้นะครับ หน้าตาก็ คล้ายๆกับใครนะครับ ตัวต่อมานะครับ ชื่อว่ากระป้อมนะครับ ตัวต่อมาชื่อปาไซลี่นะครับ ตัวต่อมาชื่อสุชาตินะครับ ผม ก็มีตัวละครมา4ตัวหลักๆนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับเหมือนจะมีคำเตือนด้วยนะครับ โอ้คำเตือนกำลังไหลลงมานะครับ คำเตือนมันออกแปลกๆนะครับ เกมนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลใด ๆ และเหตุการณ์ใด ๆ หรือประเทศใด ๆ เป็นเกมง่ายสร้างขึ้นมาเพื่อผ่อนคลายนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลองเริ่มเล่นกันเลยนะครับ อุ้ย ไม่เสียงเป็นคุ้นๆวะ เสียงเหมือนลุงแบบลุงข้างบ้านอะไรประมาณนี้นะ อ๋อนะครับ มันก็จะมีด่านนะครับ เป็นด่านแบบสุ่มไปเรื่อยๆนะ แบบวนไปวนมานี่แหละ โอเคครับ ผมว่ามันแอบเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะผมแบบรู้สึกว่าตัวละคร ผมไม่ค่อยชอบการดีไซน์ครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวละครเนี้ย สำหรับเสียงเอฟเฟกต์นี้นะครับ บางคนนะครับก็เคยอาจจะได้ยินผ่านหูมานะครับ ก็แบบเป็นเสียงนะครับ ตอนที่เขาแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้นะครับ เริ่มขึ้นเสียงแล้วเนาะ โอเคครับ ไม่ใช่นะ หยอกเล่นนะ หยอกเล่น What the fuck? เล่นนะ ว่าผมว่านะครับเกมนี้นะครับมันก็แอบเล่นยากอยู่หน่อยๆนะ แต่ผมว่าแบบ ด่านอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แบบมีการเปลี่ยนไปหลากหลายดีนะครับ แต่แบบระบบการเล่นนะครับ pattern ก็อาจจะคล้ายๆเดิมนะ แอบเล่นยากนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครนะครับชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฮะ ฮะ